สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรื่องเล่าวันนี้ ฟังเป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิต เล่าโดยเจ้าป่าคลาทมค่ะ บัวแม่ค้าปลาสดลูกสี่ เธอและไม้ผู้เป็นผัว ต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่เพื่อไปจัดเตรียมร้านทุกเช้าที่ตลาดสด ลูกค้าขาประจำมายืนออเต็มหน้าร้านเลือกซื้อและรอรับปลาที่สั่งทำไว้ เพื่อสะดวกในการปรุงอาหาร กะละมังใบใหญ่หลายหลายใบวางไว้รอบๆตัว บัวนั่งบนเก้าอี้เตี้ยๆตัวเล็กๆบนพื้น มือถือมีดคมกริบ มีเขียงไม้ใบใหญ่วางอยู่ตรงหน้า เธอก้มหน้าก้มตาถอดเกล็ดปลาอย่างชำนาญ พวกเขาทำกันแค่สองคนผัวเมียเท่านั้นไม่ต้องการคนช่วย เพราะค่าใช้จ่ายในครอบครัวสูง ต่างคนต่างรู้หน้าที่การงานตัวเองดี ไม้มีหน้าที่ขายและส่งปลามาให้เธอถอดเกล็ด บัวเป็นแม่ค้าที่คุยเก่งเป็นมิตรกับลูกค้า บางให้ลูกค้าเสมอ ทำให้มีลูกค้าเวียนกันมาเป็นประจำ แต่พวกเขาต้องรีบทำงานแข่งกับเวลา เพราะกลัวลูกค้าจะรอนาน หาเวลาว่างกินข้าวแทบไม่มี ไม้เดินกลับมาถือถุงอาหาร มาแกะใส่ชามแล้วรีบส่งให้เมีย อ้าว แม่รีบกินซะตอนนี้ลูกค้าน้อย บัวหันไปรับจานข้าวจากผู้เป็นผัวแล้วรีบกินอย่างเร่งรีบ ยังไม่ทันอิ่ม ลูกค้าชุดใหม่ก็เริ่มเข้ามามุงอีกแล้ว เธอจึงวางจานข้าวลงหันไปยกกระติกน้ำใบเล็กๆที่ตั้งอยู่ข้างๆ ความที่รีบทำให้เธอทำกระติกน้ำหล่นหก ใส่เทลงมาบนตัก เปียกชุ่มไปหมด บัวเรียบลุกขึ้นหยิบผ้าถุงที่อยู่ในกระเป๋าที่เตรียมมาไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำ กลับมานั่งทำหน้าที่ทำปลาต่อไม่รู้จักเหนื่อย เพราะมันคือเงินที่อยู่บนความเหนื่อยนั่นเอง เธอทำมันด้วยความเพลิดเพลินสนุกสนาน นั่งทางขาคร่อมเขียงใบใหญ่ เพื่อความถนัด มือก็ทำไปตาก็เงยมองพูดและส่งยิ้มให้ลูกค้า ที่คุ้นหน้ากันอย่างสนิทสนม แต่เธอเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรโดนที่ขาโดยไม่รู้ตัวว่า ภัยมืด อันตรายกำลังคืบคลานเข้ามา ยังไม่ทันได้ก้มหน้ามองดู บัวส่งเสียงร้องลั่นตลาด ว้าย นี่อะไร เสียงกรีดร้อง ไม้รีบมองดูเห็นตัวอะไรยาวโผล่ออกมาจากใต้ผ้าถุงบัว เขารีบตะครุบไว้ ปลาไหลนี่เอง โอ้ยพี่มันลื่นเข้าไปแล้ว ไม่รู้เจ้าปลาไหลหลุดออกมาจากกะละมังตั้งแต่เมื่อไหร่ มันกำลังมุดเข้าไปในของสงวนของบัว ด้วยความตกใจเธอหงายหลังลงไปนั่งบนพื้น ผ้าถุงเปิดขึ้นมากองที่ขาอ่อน ทำให้ลูกค้าที่ยืนมุงดูอยู่เห็นทุกเหตุการณ์ เธอยังมีสติพยายามจับดึง แต่เมือกมันลื่น มันสู้มือท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความกลัว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม้หันไปหยิบมีดด้ามเล็กๆปลายแหลมๆ ปักลงไปที่ตัวปลาไหลอย่างแม่นยำ หัวปลาไหลที่อยู่ข้างในดิ้นทุรนทุรายสักพัก เขาจับมีดที่ปักปลาไหลอยู่ ค่อยๆดึงมันออกมาอย่างช้าๆ ลูกค้าผู้หญิงที่ยืนล้อมอยู่ถอนหายใจเฮือกโล่งอกกันเป็นแถว แต่มีบางคนส่งสายตามองอย่างสงสัย คงอยากจะรู้ว่าเธอมีความรู้สึกยังไงในตอนนั้น บัวรีบไปหาหมอ แล้วกลับมาทำปลาเหมือนเดิม กลับใส่กางเกงอย่างทะมัดทะแมงและไม่ลืม ว่าชีวิตนี้เธอคงขาดกางเกงในไม่ได้แล้ว คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ อุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตประมาทนิดเดียวก็พลาดพลั้งได้ โปรดกดติดตามขอบคุณที่รับฟังค่ะ